การนมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะคือหนูก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ปฏิบัติในรูปแบบมากนะคะแต่มีช่วงขณะหนึ่งที่ระหว่างกำลังทำงานอยู่อะค่ะอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้ตั้งใจ เหมือนตัวเราอะมันหายไปเลยตอนนั้นกำลังนั่งตรวจคนไข้อยู่ก็คือรู้สึกว่าอันนี้ไม่มีใครเหลืออยู่ในตรงนี้เลย เหลือแต่การทำงานของกิเลสที่มันทำงานอยู่อันนี้เขาก็ทำอย่างนี้เพราะการกิเลสของเขาเราก็ยังทำอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นการทำงานกิเลสของเราแต่ไม่ได้มีใครอยู่ตรงนั้นค่ะมีสภาวะนั้นอยู่ประมาณสัก 1-2 นาทีอะค่ะเราก็แบบรู้สึกใจสบายแต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีอีกเลยค่ะก็ไม่รู้สึกถึงสภาวะนั้นอีกเลย
ไปอยาก
ค่ะ
ให้เป็นสภาวะนั้น
ค่ะมีอะไรชี้แนะเพิ่มไหมคะ
สภาวะนั้นมันเป็นลักษณะของฌาน จิตมันเข้าไปในฌาน เป็นลักษณะของฌานยังไม่ได้เป็นความพ้นทุกข์นะ
ค่ะ
จิตมันเข้าไปในฌาน นี่พอถึงเวลาที่จิตมันจดจ่ออยู่กับสิ่งใดอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันต้องมีจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใด สิ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาปนเลยจิตมันก็จะรวมเข้าไปเป็นฌานเป็นอารมณ์ฌานก็เรียกอารมณ์ฌานขนาดจิตใดที่ขนาดจิตหนึ่งที่มันไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใดก็เรียกว่าอารมณ์เดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งเดียวขณะนั้นไม่มีความทุกข์ความเครียดเข้ามาปะปนด้วย
อืม
จิตมันก็จะรวม กลับไปเป็นฌานนี่มันกลับไปไอ้จิตรวมแบบนี้มันเป็นลักษณะที่
อืม
ร่างกายจิตใจมันจะหายไปเหลือแต่ สิ่งที่อยู่ต่อหน้าสิ่งเดียวแล้วจะไม่เหลืออย่างอื่นเลยไม่มีอย่างอื่นมาเข้ามาปน เป็นเหลือแต่อยู่ต่อหน้าเขาเรียกว่าจิตมันรวมก็เป็นฌาน
อืม
ภาษาอย่างนั้นเขาเรียกว่าพวกฝรั่งเขาเรียกฌานะฌานะ
แล้วเราแนะนำต้องปฏิบัติต่ออย่างไรคะ
ปฏิบัติหลังจากนั้นมาแล้วก็มาเห็นใน ก็คือว่ามาเห็นในจิตที่มันเป็นผู้รู้ไปรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันก็มาพูดภาคอยู่ในใจมาพูดภาคมาวิเคราะห์วิจัยคิดนึกตึกตองปรุงแต่งวิเคราะห์วิจัยพูดภาคอยู่ในใจเหมือนคนภาคเหมือนคนภาค
ค่ะ
ภาพยนตร์เสียงในฟิล์มอ่ะมันจะภาคเงี้ยเราดับเขาไม่ได้นะไปดับเขาไม่ได้หลงติดไปเขาไม่ได้แล้วก็มันก็จะรู้เงี้ยว่าไม่ว่าจะรู้อะไรต่างๆที่ในใจจะพูดตลอดเลยพูดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยที่เขาว่ารู้กันนะไม่หลุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือหนูถ้าเผื่อหนูพยายามทำอย่างนั้นนะคะหนูจะกลายเป็นฟุ้งซ่านไปเลยแต่สิ่งที่หนูทำเรารู้สึกถูกจริตกับตัวเองก็คือพยายามเจริญพรหมวิหารสี่อะค่ะก็คือเหมือนเป็นลักษณะที่ว่าแบบ เรื่องเมตตากรุณาเนี่ยรู้สึกได้เป็นอัตโนค่อนข้างเป็นอัตโนมัติ มุทิตาก็เริ่มพัฒนาดีขึ้นใน 1-2 ปีนี้แต่อุเบกขายินดียินร้ายก็พยายามจะแบบเหมือนว่าอย่างเป็นหมอเบาหวานหมอโรคอ้วนใช่ไหมคะก็จะเป็นว่าน้ำตาลคนไข้จะขึ้นก็ช่างเขา ไม่ขึ้นก็ช่างเขาเราไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับเขา
โอ้ไม่ใช่งั้นเดี๋ยว
<laughs> อย่างนั้นแต่ก็พยายามทำในเหตุว่าเราก็ต้องช่วย
อุเบกขามันไม่ถึงว่าในใจเรามันเป็นเรื่องของในใจเราอาการน่ะ
ในเขา
คำว่าอุเบกขาเนี่ยว่าอาการในใจ
ค่ะ
อาการที่เกิดขึ้นในใจทั้งหมดคือที่ว่าจิตเจตสิกอ่ะที่มันเกิดขึ้นในใจที่มันเป็นผู้รู้ผู้พูดผู้พากเนี่ย หมายถึงอุเบกขายอมรับเขาตามความเป็นจริงถึงจะพ้นทุกข์
ค่ะ
คือหมายถึงอุเบกขาเนี่ยอุเบกขาต่อใจเราต่ออาการของใจเรา ไม่ใช่ว่าไปอุเบกขาต่อคนไข้งั้น
อืม ค่ะ
อุเบกขาต่อ ไอ้เวลาไปรับรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะมันจะมีผู้รู้ผู้พูดผู้พากถูกใจไม่ถูกใจมันอย่างนี้อย่างนี้เด็กคนไข้คนนี้
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ตามปฏิบัติตามหมอสั่งบ้างอะไรบ้างแล้วก็หงุดหงิดอย่างนั้นแหละคือเวลาอาการในจิตใจเรามันหงุดหงิดเป็นนู่นเป็นนี่นู่นนู่นนู่นนี่นู่นนี่นี่เหมือนคนเป็นโรคไวทองอะไรบางทีเนี่ยเราก็ยอมรับมันตามความเป็นจริงในจิตใจเราไม่หลงติดไปกับอาการนั้นไม่ไปหงุดหงิดอาการนั้นไม่พยายามไปผลักไสดับ
ค่ะ นะคะ
ไปไล่ดับอาการที่มันเหมือนคนเป็นโรคไวทองในใจ
ค่ะ
แล้วมันก็จะหลุดจากอาการนั้นเอง ที่ก็บอกว่าเมื่อกี้ที่เขาลุกคุยก็รู้แล้วหลุดเนี่ยถ้ารู้อยู่ไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้เนี่ยคือหลุดจากอาการภายในใจมันหลุดโดยไม่ตัวเราหลุดนะคือมันมี
ค่ะ
มันความหลุดพ้นโดยไม่มีตัวเราหลุดพ้นจากอาการ
อืม
อันนั้นแหละมันถึงจะพ้นทุกข์มันต้องพัฒนาต่อยอดไปอีกคือต้องเห็น อาการภายในจิตใจเราเนี่ยไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจรับรู้อะไรมามันจะมานู่นนี่นี่นี่นั่นนู่นนู่นนี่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 ในใจทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราดับก็ไม่ได้นะแต่หลงติดไปเขาไม่ได้แต่มันก็จะรู้กันเนี่ยมันทางผ่านรู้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 แล้วสุดท้ายตอนที่มันหลุดเนี่ยมันที่บอกว่ารู้อยู่ไม่หลุดอะหลุดแล้วมัน
อืม อืม อืม
หลุดป้อง เอามันหลุดไปเฉยๆกันเอง
อืม อืม
พอมันหลุดแล้วค่อยรู้ว่าหลุดแล้วอันนี้มันก็ไปสู่ทางที่จะพ้นทุกข์อีกที
ค่ะ ค่ะคือถ้าพยายามรู้แล้วมันจะรำคาญนะคะก็เลยเป็นแบบเบาๆเป็นแบบว่ารู้แค่เบาๆค่ะ
ไอ้นั่นแหละ เป็นทางผ่านบอกแล้วนี่ พวกนี้ก็เป็นมาก่อนมันทางผ่าน ไอ้ที่มารู้แล้วรำคาญกุดกินรำคาญเป็นกันทุกคนเลยเนี่ยพวกนี้ทางผ่านแต่ไม่ใช่ทางติดทางแวะนะ
ค่ะ
บอกให้ผ่านเหมือนมากรุงเทพมาเนี่ยผ่านมาตลอดมันเป็นทางผ่านจะไปทางอื่นไม่ได้แต่ถ้าผ่านทางนี้แสดงว่ามาถูกทางแล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้ที่ไปหงุดหงิดอาการภายในใจอ่ะแต่ถ้าไม่เห็นอาการในใจเห็นแต่สบายไม่คิดอะไรไม่พูดอะไรเนี่ยนี่หลงทาง นี่แสดงว่าจะมากรุงเทพมาที่พุทธสถานปัญจลีไม่ได้ผ่านถนนมิตรภาพไปถนนอะไรแล้วไม่รู้
อืม อืม
อันนั้นถ้าไม่เห็นว่าในใจตัวเองมันรับรู้อะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเอามานู่นนี่นี่นี่นั่นนี่นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่ในใจตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ยถ้าไม่มีอะไรมันบ่นในใจพูดในใจนะอันนั้นน่ะคุณหลงทางแล้วไปไหนแล้ว เสี้ยววินาทีเดียวถ้าไม่มีคนบ่นในใจพูดในใจนะหลงทางแล้ว แต่นี่ถ้า มันมีพอเห็นคนบ่นเนี่ยพูดบ่นในใจ แล้วเราหงุดหงิดกับมันบ้างหลงติดไปกับมันบ้างหงุดหงิดบ้างหลงติดบ้างนี่ก็เป็นทางผ่านทางผ่านแต่สุดท้ายก็ต้องผ่านทางนี้ให้ได้คือไม่ติดมัน
ค่ะ
เป็นทางผ่านเขาบอกว่าทางผ่านไม่ใช่ทางติด
อืม
มันจะไปติดมันมันก็มันบ่นไปก็ไม่มันจะเป็นยังไงก็มันไม่ ก็ปล่อยให้มันเป็นมันจะไปเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลกับอาการยังไงเป็นหงุดหงิดมันเบิ้ลไงก็ปล่อยมันเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละมันจะเบิ้ลไปไงก็ช่างมันแต่มันเป็นทางผ่าน
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะลองไปพยายามทำดูต่อค่ะขอบคุ้ณค่ะ
ต องฝึกแล้วก็เอาไปอ่านหนังสือเนี่ย หนังสือที่เดี๋ยวเอา QR code เนี่ยไปอ่านเนี่ยที่เสาเนี่ยมันมีนี่เอาไปศึกษาทำความเข้าใจให้ดีละเอียดก่อนอ่านก็อธิษฐานจิตนะให้ทำก็ถึงใจเหมือนเปิดฝาโอ่งรับน้ำฝนจากฟ้า
กราบนมัสการค่ะ
เห็นหน้าชัดๆเสามันบังอยู่
คือ หนูก็ได้ลองพยายามฝึกปฏิบัติมาเรื่อยๆค่ะ ก็เคยไปทางการ รู้ต้องการอยากจะรู้ชัดๆมาก่อนค่ะ แล้วก็ถึงแม้อย่างเช่นรู้ร่างกายหนูก็ตั้งสติเลยจะรู้การเดินการก้าวรู้เลยว่าร่างกายเดินแบบไหนขยับยังไงค่ะ จนพอมาได้ฟังธรรมเพิ่มมากขึ้นก็เลยได้ยินคำว่า รู้เบาๆรู้สบายๆก็เริ่มแบบเอ๊ะยังไง ค่ะ ก็เลย ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่มีทุกท่านได้ตอบคำถามกัน ก็เลยเกิดความเข้าใจว่าอ๋อ ก็รู้อย่างนี้แหละแต่ว่าไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องไปเห็นชัดๆก็ได้ ค่ะ แล้วก็คือพอฝึกรู้แต่ก่อนที่ผ่านมาคือฝึกรู้โดยเฉพาะรู้อารมณ์ความรู้สึกกับใจตัวเองด้วยคือแต่ก่อนเคยเป็นคนที่ไม่แคร์ตัวเองค่ะจนตอนนี้พอเริ่มรู้สึกทางใจอะไรชัดขึ้นก็จะแบบปึ้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเช่นกดละโอ๊ยหงุดหงิดก็จะรู้ตรงกลางอกชัดชัดขึ้นนะคะแต่พอมาถึงวันนี้ก็คิดว่าถ้าเรารู้เบาๆทั้งการขยับร่างกายและอารมณ์จิตใจอย่างเงี้ยแบบเบาๆค่อยๆรู้ไปอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
อันนี้ยังไม่ถูกนะเพราะว่ามันเอาเราไปรู้เอาตัวเราไปคอยรู้ ไม่ใช่รู้ว่า เราที่ไปคอยรู้เนี่ยมันพูดพากอะไรอยู่ในใจตลอดเวลา คือไม่ได้รู้ว่าตัวเราที่ไปคอยรู้อะไรเนี่ยมันพูดอะไรอยู่ในใจตลอดเวลาแต่เราอะเอาตัวเราไปคอยรู้อย่างอื่น รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้ความคิดรู้อารมณ์ รู้ปวดหลังรู้ขาเดิน รู้ก้าวเดินแต่เราไม่รู้ว่าตัวเราอะที่ไปรู้เนี่ยมันพูดอะไรอยู่ในใจ
ก็คือมีตัวเราไปรู้ว่าไอเนี่ยเรา งั้นมันก็ยัง
ต้องปล่อยวางไอ้ตัวที่รู้เรา ไอ้ตัวที่มารู้เรานี่เนี่ยต้องปล่อยวางตัวนี้ที่ยึดในตัวนี้เห็นว่าไอ้ตัวนี้มันจะพูดอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเราไปดับมันไม่ได้หรอกมันเหมือนคนมันพูดอยู่ในใจพูดอยู่คนเดียวทั้งวันทั้งคืน
ค่ะก็
ก็ไม่มีใครไปยึดมันเห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเก้อเก้อเหมือนพยับแดดไม่มีใครไปยึด
ค่ะ ก็รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติหนึ่งคือมีเคยแบบรู้ตัวอ๋อร้องเพลงคือในหัวมันร้องเพลงก็รู้ว่าโอเคเพลงมันก็วิ่งของมันไปแล้วมันก็เกิดของมันไป ก็รู้ตัวอย่างเมื่อเช้ากวาดลานกวาดพื้นอยู่อะค่ะ ก็รู้ไปว่าอยู่ๆเพลงก็ขึ้นก็มีแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว หนูกวาดพื้น แล้วมันก็ระหว่างหนูกวาดพื้นเนี่ยหนูก็ต้องเห็นว่า ตัวมันมีผู้ที่ไปรู้ว่าหนูกวาดพื้น หนูมีผู้รู้ว่าเราเนี่ยกำลังกวาดพื้น กำลังกวาดพื้นร้องเพลงมันมีเพลงขึ้นมาในหัวของมันเอง ก็เห็นว่า เนี่ยอย่าไปใส่ใจสิ่งที่ถูกรู้หรืออาการที่ถูกรู้เพลงที่ขึ้นมาเป็นอาการที่ถูกรู้ ใส่ใจปล่อยวางผู้รู้เรื่อยไปว่าผู้ที่ไปรู้ เพลงที่มีเสียงดังในหัวเนี่ย มันพูดว่ายังไง มันพูดว่ายังไงเนี่ยพูดอยู่ในใจอ่ะมันพูดว่ายังไงแล้วก็ปล่อยวางไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้พากในใจอ่ะตลอดเวลา
คือพอรู้ว่ามันมีเพลงขึ้นนะคะ แล้วมันก็ หายไป หนูก็ไม่ได้สนใจต่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
คือมันไม่ใช่ว่าเพลงหายไปหรือไม่หายไป แต่หนูเห็นไหมว่าตอนเพลงขึ้น แล้วมันมีคนมีเราที่เนี่ยที่ไปรู้ว่าเพลงมันดังไว้ในหัวเนี่ยดังเข้าไปในใจมันพูดว่ายังไงแล้วเพลงหายไปอ่ะ ไอ้ผู้รู้ที่ว่าเพลงหายไปเนี่ยรู้เพลงหายไปเพลงไม่หายไปแต่คนพูดในใจอ่ะมันไม่หายไปหรอกมันพูดทั้งวันทั้งคืน24 ชั่วโมง
อ๋องั้นไอ้ตัวนั้นก็คือไอ้ตัวอ๋อเพลงมา คือรู้ว่าเพลงมาไอ้ตัวนั้นอะใช่ไหมคะ
แล้วมันพูดว่ายังไงอ่ะไอ้คนที่รู้ว่าเพลงมาแล้วเพลงมันร้องอยู่แล้วมันพูดว่าไงไอ้คนที่รู้นั่นเนี่ย
มันพูดว่าอ๋อมันมาเอง
เนี่ยมันก็พูดทั้งวันเนี่ยอย่า
ค่ะ
ไปดับมันนะ
ค่ะ
เห็นมันพูดทั้งวันแล้วไม่มีใครไปเสวยมันไม่มีใครไปยึดมันแล้วเพลงดับไปมันพูดว่ายังไง
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าหนูก็อยู่กับการขยับ
ก็นั่นแหละเพราะว่าเราไม่ได้รู้ตัวเราไง เราไปรู้แต่อาการที่ถูกรู้
อืม ค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
การที่ ค่ะ
มันยังงงๆเนาะ
นิดนึงค่ะแต่ว่าเหมือนใกล้แล้วค่ะ
ใช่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 
แบบหนูกำลังทวยว่า
แต่รู้ตัวเองใกล้แล้วก็สุดยอดแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอด
รู้ เรามัวไปรู้อาการที่ถูกรู้ ค่ะค่ะค่ะ
เราเนี่ยแท้จริงอ่ะเราที่ไปรู้อะไรทุกปัจจุบันเนี่ย แม้แต่รู้อาการเนี่ยทุกปัจจุบันเนี่ยแท้จริงเรานี่เนี่ยเป็นอาการที่ถูกรู้เราลืมไปเลย เราไม่เคยเรียนรู้อันนี้มาก่อนเลย
ค่ะ
เราจะไปรู้แต่อาการที่ถูกรู้ แต่เราไม่รู้เลยว่าไอ้เราที่ไปรู้อาการที่ถูกรู้ทุกปัจจุบันเราเนี่ยจะเป็นอาการที่ถูกรู้ทุกปัจจุบันเรื่อยไปดับเขาก็ไม่ได้หนีก็ไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะเป็นอาการที่ถูกรู้ถูกปล่อยวางทุกปัจจุบัน
อีกทีได้ไหมคะ อีกทีค่ะขออีกทีค่ะอีกทีค่ะ
เอาได้เอา คือทุกปัจจุบันที่รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางใจเนี่ยนะ รู้ความคิดอารมณ์อะไรเนี่ย
ค่ะ
มัน พวกเหล่านี้มันจะต้องมีผู้ไปรู้มีจิตไปรู้ก็เรียกมีจิตไปรู้มีผู้ไปรู้ก็คือเรานี่แหละไปรู้มัน
ค่ะ ค่ะ
พอไปรู้แล้วเนี่ยมันก็จะพูดทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวมันก็รู้ทางตามันก็พูดรู้ทางหูมันก็พูดรู้ทางจมูกมันก็พูดรู้ทางลิ้นมันก็พูดรู้ทางกายมันก็พูดรู้ทางใจมันก็พูดรู้อาการในใจดีไม่ดีมันก็พูดมันพูดทั้งวันเนี่ยคนพูดเนี่ยแล้วดับมันไม่ได้นะมันคือชีวิตไอ้เนี่ย ดับมันไม่ได้แต่หลงติดไปกับมันก็ไม่ได้มันจะเป็นทุกข์ไปไล่ดับมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าไม่หลงไม่หลงติดไปกับมันไม่ไล่ดับมันน่ะก็ยอมรับมันตามความเป็นจริงก็จะพ้นทุกข์นิพพานไปได้
อ๋อก็รู้ไปตรงๆว่ามันภาคอะไรมันรู้อะไร แค่นั้นเลย
ใช่ very good
ค่ะ โอเค ใช่อย่างนี้แหละอย่างเงี้ยเงี้ย ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อย่างหนูสอนในห้องอะค่ะ <laughs> หนูมีแบบว่า คือเวลาสอนนักศึกษาเราก็จะพูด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 ไปความรู้อะไรคือมันก็จะผุดมารู้คิดพูดออกไปแต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะบางโมเมนต์ที่แบบเหมือนเห็นว่าแบบร่างกายถือไมค์ยืนจับแล้วก็พูดอยู่แล้วหัวสมองก็คิดไปแล้วก็พูดไปแต่ว่ามันเห็นออกมาแบบกว้างๆว่าไอ้ร่างกายเนี้ยถือไมค์พูด บางทีเกิดความรู้สึกอะไร ก็รู้ไปด้วย
ก็ถูกแล้วถูกแล้ว
อย่างเช่นโมโหนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ถูกแล้ว แต่หนูไม่รู้อยู่อีกอย่างเดียวนั่นเองว่า หนูรู้ว่าถูกต้องหมดแล้วที่พูดมาเนี่ย ไม่รู้อย่างเดียวคือไอ้ผู้ที่ไปรู้ทุกปัจจุบันพูดว่าอะไร
ค่ะ
หนูได้แต่รู้ทุกอย่างเลยที่หนูพูดถูกต้องหมดรู้ว่ายืนพูดไม่รู้โมโหนักศึกษา
แต่
รู้ว่าพูดกับนักศึกษายังไงหนูรู้หมดเลยเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ไม่รู้ตัวเราผู้รู้ ว่าพูดว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
ในใจ
เหลืออันเนี้ยเราต้องไปค่ะ
อันนี้อันเดียวใช่ใช่ถ้าหนูเห็นอันเนี้ยแล้วหนูก็ ไม่ไปยึดถือมันปล่อยมันพูดอย่างเก้อๆแล้วไม่ไปอะไรกับมันก็จะนิพพานพ้นทุกข์กับตรงนี้
ค่ะ ได้ค่ะการบ้าน มีแนวทางที่จะแบบก็ต้องไปสังเกตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องเป็นนักสังเกตตัวยงเลยตรงนี้ไม่มีใครช่วยได้เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเป็นสังเกตนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอาตัวเราเป็นสังเกตมันจะไม่เห็นตัวเรา
ใช่ค่ะ
กับนมัสการหลวงตาค่ะ ส่งการบ้านครั้งแรก <laughs> หลังจากมารอบที่แล้ว คือที่มาจากรอบที่แล้วก็คือได้เรียนรู้ว่าถ้ามีเหตุปัจจัยมากระทบ มันจะมีการกระเทือน แล้วเวลาถ้ามันเกิดสิ่งเหล่านั้นก็คือให้ปล่อยมันไป เพราะว่ามันเป็นเหมือนสังขารทั้งเหตุปัจจัยแล้วก็สิ่งที่ความรู้สึกกระเทือนที่เราได้รับ อันนี้ก็เลยลองกลับไปใช้น้อยลงหรือเปล่า เพราะว่ารอบแรกที่มาคือมีความทุกข์ทีเนี้ยก็เลยกลับไปเจอแล้วก็พบว่าเฮ้ยพอเราปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น ความทุกข์มันลดลงจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับรู้จากใจว่าแบบ
Very good very good.
เหตุปัจจัยเหล่านั้นนะมันไม่ใช่เรื่องจริง เราอย่าไปยึดมัน เพราะรอบที่แล้วหนูไปยึดแบบ ถือมันไว้อะแล้วรู้สึกว่าหนูต้องทำอะไรกับสิ่งนั้น แต่คือตอนเนี้ยแบบพอกลับมาแล้วก็เอ้ยเพิ่งคนบอกว่าเฮ้ยเราแค่ปล่อยมันก็คือดีขึ้นมากแล้วอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้มาตั้งนานอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าโอ้มันดีมากเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบซาบซึ้งมากว่าเฮ้ยเราแค่เปลี่ยนเอง แต่ว่าพอหลังจากนั้นใช่ไหมคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เพิ่มก็คือ เราควรจะต้องเหมือนแบบรับรู้ใช่ไหมคะเพราะว่าอันเนี้ยคือพอมีเหตุปัจจัยเราก็จะมาสังเกตความกระเทือนที่เราได้รับแต่มันกลายเป็นว่าพอหนูฟังเมื่อกี้ที่ทุกคนคุยกันก็เลยรู้ว่าอ๋อตัวเองไปตั้งรู้อีกเพราะว่าเราอ่ะจะพยายามอ๋อพอกระเทือนปุ๊บเราก็ควรจะต้องรู้สิก็เลยตั้งรู้ตลอดเวลาแบบกับทุกอย่างเลยว่าทุกวันว่าตอนนี้เรารู้หรือยังเราแบบพยายามเฮ้ยตั้งใจตลอดเวลาแล้วก็เลยรู้สึกหนักอย่างที่น้องฟ้าใสพูดเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมมันหนักคือไม่รู้สึกถูกแล้วนะคะแต่มันรู้สึกหนักเพราะเราตั้งใจตลอดเวลา แล้วตอนนี้ก็เลยเพิ่งเข้าใจว่าอ๋ออ่ะเดี๋ยวลองกลับไปใหม่ <laughs> รอบหน้า ว่าถ้าเราไม่ตั้งใจแบบตลอดเวลาความรู้สึกจะเป็นยังไงแต่อันนี้คือความรู้สึกแรกที่กลับไปทางโลกเราเรียนรู้ค่ะใช่แต่ถ้าหลวงตามีอะไรชี้แนะเพิ่มเติมบอกได้นะคะ
เอาเป็นปัจจุบันนี้ได้เลยไม่ต้องกลับไปทำ ถ้า ก็เห็นว่าไอ้ผู้ตั้งใจรู้เนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่ง ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปคิดทำลายผู้ตั้งใจรู้เห็นว่าผู้ตั้งใจรู้เนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งก็แค่นั้นแหละ
โอเคค่ะเพราะความคิดแรกก็คือเอ๊ะหรือเราต้องทำลายมันอีก <laughs> โอเคหลวงตาพูดถูก
ไม่ใช่ไม่ต้องทำลายมันเห็นว่าเป็นสังขารรวมเหมาเข่งไอ้ผู้ตั้งใจรู้กับสังขารอื่นๆที่ถูกรู้เป็นอันเดียวกัน
นะหนูไม่ต้องทำลายมัน โอเค เท่านั้นเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่มันก็คือไม่ยึดเลย คือมันจะตั้งใจรู้แต่รวมเข่งไปกับอาการที่ถูกรู้ทั้งหมด
โอเค
ไม่ต้องไปทำลายมัน เพราะเป็น
ได้ค่ะ
สังขารประเภทเดียวกันคือมันเกิดแล้วก็ดับไปเองเหมือนกัน
ได้ แต่คิดว่าอันนี้คงต้องกลับไปแบบเนี่ยเหมือนนะถ้ากลับไปทางโลกมันอาจจะมีจุดที่เราเอ๊ะเหมือนอย่างที่หมอโอบอกว่าเอ๊ะนี่คือเรา อยู่ตรงไหนนะ เรารู้หรือยังหรือเรายังตั้งรู้อยู่
โอ้โหเป็นตัวอย่าง
เพราะเมื่อกี้ฟังอะไรเอ๊ะ เข้าใจเลยคำถามเดียวกับหมอโอที่ถามเลยค่ะว่าแบบมันคือจุดนั้นคือตรงไหน
ไม่เป็นไรแล้วผิดทุกจุดเนี่ยเก่งทุกจุด ติดทุกจุดมันจะเก่งทุกจุดเอง
ติดค่ะรู้เลย
มีซอยไหนหมอโอไม่รู้บ้างถามเถอะ ติดทุกซอยว่าไงหมอน้ำหอมอะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างอะ
ก
เข้าใจชัดเจ็นยังไง
<laughs> ตอนนี้ก็คือว่า โฟกัสกับปัจจุบันมากขึ้นค่ะ มากขึ้นปล่อยวางได้มากขึ้นค่ะความยึดติดต่างๆก็เหมือนกับน้อยลงค่ะก็พยายามก็ยังมีความพยายามอยู่นะคะแต่ก็เห็นความพยายามว่าพอพยายามแล้วก็อ๋อมันก็เป็นสังขารตัวหนึ่งตัวที่พยายามจะไปควบคุมจะไปทำอะไรก็เป็นสังขารตัวหนึ่งก็ค่อยๆวางค่อยๆปล่อยไปค่ะ
ถูกต้องหมดแล้วถูกต้องหมด
ค่ะหลวงตามีอะไรชี้แนะไหมคะ
ก็ต้องปล่อยหมดแล้วต้องชี้แน่อะไร ไม่ยึดอะไรเลยทุกอย่างก็ถูกต้องหมดสังขารทางนั้นสังขารทางนั้น
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ ก็ไม่มีคำถามค่ะหลวงตาเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไปไหนค่ะยังมีตัวตนอยู่เยอะยังมีเราที่เป็นผู้ดูยังมีมังกี้มายอยู่อะค่ะหลวงตา
เห็นมันก็ดีแล้วเห็นว่ามันเป็นสังขารหมด มีเราเป็นผู้ดูมีมังกี้ไม้แล้วก็เขียนว่ามันแค่สังขารเหมือนกับความคิดอารมณ์อื่นๆนะเหมือนกัน
หนูก็คือก็ดูมันไปอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาก็เลย ไม่ได้มีคำถามค่ะแต่เข้าใจว่า
ไอ้ผู้ดูก็เห็นให้เห็นผู้ดูก็เป็นสังขารนะ
ค่ะ
ผู้ดูทุกปัจจุบันก็เป็นสังขาร
ค่ะ
ให้เห็นว่าผู้ดูเนี่ยก็เป็นสังขารเหมือนความคิดอารมณ์อื่นๆเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะลืมว่าไอ้เราผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเนี่ยเป็นสังขาร
ค่ะหลวงตามีอะไรชี้แนะมากกว่านี้ไหมคะ
เนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุดจะต้องทำการบ้านคือว่าผู้ดูผู้รู้ทุกปัจจุบันเป็นสังขารปรุงแต่ง